ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน หากินบนความอดทนที่คนมั่งมีไม่เข้าใจ ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยพ่อแม่มาอุ้มเดินเส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญทางที่เดิมต้องเดิมพันด้วยชีวิต
ที่การเชื่อมการ รัดแบบนะครับเนาะของหนุ่มอุบลคนขี้อายนะครับเนาะ ส
แต่กูไม่คิดที่จะกลัว
สวัสดี เอฟ ซี นี่ที่ละหนุ่มอุบลคนขี้อาย
ไม่เคยน้อยเนื้อตำใจชีวิตที่ต้องใช้แค่เพียงเรี่ยวแรงค่าน้ำค่าไฟค่าข้าวมันก็แพงแต่แม่งค่าแรงมันแสนจะถูก
ลง จากห่างห่างเหิน ห่างเหินไปดน
มันไม่พอใช
กลับมาแล้วครับหนุ่มอุบลคนขี้อาย
้ ยิ้มมีความอ่อนแอและไม่ยอมแพ้คำว่าขัดสนสู้ดิ้นรนจนแทบขาดใจก็เพื่อวันใหม
อีพีที่ตัวใดบ่ฮู้ไปติดตามกันเบิ่งนะครับเพื่อนพี่น้อง มื้อนี้ไอ้สิมารีวิวการทำงานของเพิ่น
่
เพิ่นสิสอนวิธีการรัดแบบรัดเข้าแบบครับนี่แบบใหญ่ครับแบบใหญ่ แบบใหญ่ มื้อนี้ เฮ็ดเวียกว่าทันเช้าอยู่ครับจัก แม่นดีดกระท่อมหรือแม่นดีดอิหยังบุนี่ หนุ่มอุบลคนขี้อายครับ <laughs> วันนี้ มารีวิวให้ดู จากห่างเหินไปดน เมื่อบ้านว่าซั่น เมื่อบ้านไปเกี่ยวเขาซอยแม่ว่าซั่น <laughs> เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเขาจะได้บุนี่จนเกี่ยวเขาจนฮอดไอ้ <laughs> เดือนจนเกี่ยวเขาจนฮอดเดือนสองเลย หน้าหลายทวงครับหนุ่มอุบลคนขี้อาย <laughs> สวดว่าลูกชายลาวซั่นสวดว่าซั่น มุ่นคอน เฮ็ดงานขยันขันแข็งครับปึงปัง เบิ่งเอาครับพี่น้องครับหนุ่มอุบลคนขี้อาย ไอ้ บอกบอกบอกก็ เอฟ ซี นี่ติล่ะ เอฟ ซี ก็ถามหามามาหลายนั่น วิธีการเชื่อมรัดแบบนะครับ สไตล์หนุ่มอุบลคนขี้อาย อืม เว้านี่ติล่ะเว้านี่ติล่ะเว้ารีวิวนี่ติล่ะการทำงาน
ค่าแรงวันละหก
เออค่าแรง
ร้อยห้า
ค่าแรงวันเท่าใดบอกบอกติล่ะบอกพี่น้องติล่ะ เอฟ ซี ติล่ะ
<laughs>
<laughs> เอา ในค่าแรงค่าแรงเท่าใดก็บอกเพิ่นติล่ะ ฮะ ปิด ปิดคลิปปิดคลิปได้แล้วเร็ว หนุ่มอุบลคนขี้อาย ปิดคลิปนี่ติ <laughs> ยังยังว่าซั่น <laughs> เอา สำหรับ สำหรับ อี พี นี้พอกันซ้ำนี่ครับ <laughs> ฝากฝากกดไลค์กดแชร์ บอกเพิ่นที่ล่ะฝากกดไลค์กดแชร์ว่าซั่น หนุ่มอุบลคนขี้อาย